สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ท่านกำลังรับชมรายการ ครับ รายการตัวเองนึกชื่อไม่ออกนะครับก็ OverclockZone ที วี เหมือนเดิมนะครับวันนี้นัด MyStery ครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยเรามีเคสมาสองตัวนะครับจากทาง Corsair นะครับก็ จะเป็นในซีรีส์ที่ชื่อว่า Carbide Series นะครับซึ่งมากันสองรุ่นด้วยกันนะครับจริงๆรุ่นนี้เนี่ย ซีรีส์นี้เนี่ยมันมีสามรุ่นออกมานะครับถ้าใครที่ ได้ได้สังเกตในเทป Computex Taipei ที่เราไปเยี่ยมบูธ Corsair เนี่ยก็จะมี ซีรีส์เนี้ยโชว์อยู่สามรุ่นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมาอยู่ที่เราเนี่ยสองรุ่นนั่นก็คือ Carbide นะครับ SPEC ศูนย์สอง หนึ่งรุ่นหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ Carbide SPEC ศูนย์สาม หนึ่งตัวขาดหายก็จะเพียงศูนย์หนึ่งอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับว่า ทั้งสองตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับสังเกตง่ายๆคือฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นศูนย์สามนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นศูนย์สองนะครับ
ยูเทิร์นซะงั้น
โอเคนะครับก็ ดีไซน์ก็คือจะออกรูปทรงคล้ายๆกันแหละแต่ว่าหน้าตาจะแตกต่างกันนิดนึงจะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับในส่วนของช่องระบายอากาศเนี่ยก็จะมีลักษณะอยู่ในบริเวณเดียวกันก็คือบริเวณด้านล่างนะครับของของหน้ากากนะครับก็ด้านในเนี่ยจะมีพัดลมสิบสองเซนมาให้หนึ่งตัวนะครับเอาไว้ดูดลมจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะครับอีกตัวหนึ่งตัวศูนย์สามก็เหมือนกันอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับโครงสร้างข้างในน่าจะเหมือนกันนะครับก็สิบสองเซนเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่องด้านหน้าเนี่ยจะกว้างกว่านิดนึงนะครับช่องลมนี่กว้างกว่านิดนึงแล้วข้างในก็จะเป็นตะแกรงเหล็กเหมือนกันนะครับ ทีนี้บริเวณด้านล่างนะครับก็จะมีโลโก้เรือใบนะครับ Corsair อยู่นะครับเหมือนกันกับอีกตัว นะครับทีนี้บริเวณขอบนะครับของหน้ากากหรือของด้านหน้าของเคสเนี่ยจะแตกต่างเลยนะครับตัวนี้จะดีไซน์ออกมาแบบดุดันนิดนึงนะครับมีการเล่นเล่นรูปทรงนิดนึงนะครับก็แลดูดุดันตัวนี้นะครับตัวศูนย์สามทีนี้พอมาที่ตัวศูนย์สอง นะครับก็จะดูเรียบๆนิดนึงนะครับมันไม่มีการเล่นแบบดีไซน์อะไรมากมายนะครับเล่นเล่นแค่ขอบเหลี่ยมไปเหลี่ยมมาแค่นั้นเองนะฮะ สำหรับไดเบนะครับ ห้าจุดสองห้า เนี่ยก็จะให้มาสองตัวสองช่องนะครับสามารถใช้งานได้สองช่องอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับจะมีสองช่องมาให้ใช้งานเหมือนกันแล้วก็สังเกตดีๆเนี่ยตำแหน่งแล้วก็ความสูงเนี่ยเท่ากันเลย นะครับเพราะว่าโครงสร้างเดียวกัน ทีนี้นะครับในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับตัวของ SPEC ศูนย์สองเนี่ยจะเป็นแนวระนาบเดียวกันกับตัว ฝาหลังด้านบนนะครับด้านบนก็คือจะจะเป็นมุม เก้าสิบ องศาเลยแล้วก็จะมีแอ่งนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีปุ่มให้ใช้งานต่างๆนะครับปุ่ม power นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับสองพอร์ต นะครับแล้วก็ สามจุดห้า มิลลิเมตรหูฟังไมโครโฟนนะครับไฟแสดงสถานะ แอล อี ดี ปุ่ม reset นะครับอันนี้ก็จะอยู่ด้านบนนะครับส่วนตัว ศูนย์สาม นะครับก็จะอยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะหักมุมออกมานิดนึงนะครับประมาณสักเกือบเกือบสี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็จะมีปุ่มที่วางอยู่ เขาเรียกอะไรในใน layout เดียวกันนะครับก็คือปุ่ม power นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรหูฟังไมโครโฟน แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ปุ่ม reset นะฮะ สำหรับฝาด้านบนของทั้งสองตัวเนี่ยนะครับก็จะสามารถติดตั้งพัดลม สิบสอง เซนเนี่ยได้สองตัวนะครับหรือหม้อน้ำได้สองตอนนะครับสองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะฮะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างเนี่ยฝาข้างนะครับก็อันเดียวกันเลยนะครับรูปทรงเหมือนกันมีการปั๊มนูนนะครับออกมาเหมือนกันนะครับก็จะมีหน้าต่างนะครับหรือ window ที่เป็นแผ่นพลาสติกใสเนี่ยมาให้ทั้งทั้งสองตัวเลยนะครับสามารถมองทะลุเข้าไปด้านในได้นะครับสำหรับอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเป็นฝาทึบเหมือนกันแล้วก็มีการปั๊มนูนออกมาเป็น รูปทรงเดียวกันนะครับ ก็เป๊ะเลยนะฮะ สำหรับด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยพอดูปุ๊บก็รู้เลยว่ามันเหมือนกันหมดทุกจุดเลยนะครับ การจัดวางทุกอย่างอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นโครงสร้างเดียวกันอย่างที่บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Back ไอ โอ Panel นะครับพัดลมขนาด สิบสอง เซนไว้ดูดลมร้อนออกมานะครับ Expansion Slot หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ช่องนะครับใส่การ์ดตัวใหญ่ๆได้นะครับช่องสำหรับลอดสายยางของชุดน้ำหรือ Radiator นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยบริเวณของการติดตั้ง Power Supply นะครับตัวสเปค ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม เหมือนกันเป๊ะ ทีนี้นะครับพอเราดูด้านในเนี่ยโอ้โหเปิดฝาทั้งสองอันเนี่ย เป๊ะเลยนะครับไม่มีอะไรแตกต่างเลยค่อนข้างที่จะเหมือนกันทุกอย่างทุกจุดเลยนะครับก็ด้วยความที่ด้านในมันเหมือนกันเป๊ะนะครับเดี๋ยวผมขอให้ดูตัวนี้ตัวเดียวเลยดีกว่านะครับง่ายๆนะครับมาดูในส่วนของไดเบ ห้าจุดสองห้า มีสองช่องอย่างที่บอกไปตอนแรกออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับไม่ต้องมาขันขันน็อตขันสกรูแต่อย่างใดนะครับสำหรับการติดตั้งพวกฮาร์ดดิสก์อะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มาในเซตเดียวกันเลยนะครับก็รองรับฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยหรือ เอส เอส ดี เนี่ยสองช่องนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า ทั่วไป สาม ช่องนะครับก็แยกเฉพาะส่วนมาอย่างชัดเจนเลยนะฮะสำหรับตัวสายนะครับก็แน่นอนแหละนะครับพอร์ตเหมือนกันสายก็ต้องเหมือนกันนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ HD Audio Power Switch Reset Switch แอล อี ดี นะครับก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับเหมือนกันเป๊ะด้านในนะครับก็จะมีสาย cable tie นะครับน็อตสกรูทุกอย่างมาพร้อมนะฮะก็เดี๋ยวรอแป๊บนะครับเพราะว่า เราจะลองใส่เมนบอร์ด power supply การ์ดจอดูว่าพอใส่ดูไปแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงแลดูโอเคไหมนะครับก็เป็นเคส gaming เราก็หาอะไรที่มันเป็น gaming gaming มาใส่หน่อยยกตัวอย่างเช่นจอย ใส่ทำไม เอ้ยรอแป๊บหนึ่งแล้วกันไปหาจอยก่อน จอยไหนอะศิริลักษณ์ผ่องโชค เล่นอะไรของเขา อ่ะหลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างที่บอกเริ่มแรกที่เมนบอร์ดเลยนะครับเมนบอร์ดเนี่ยเราติดตั้งเมนบอร์ดขนาด เอ ที เอ็กซ์ นะฮะก็เป็น แซด เก้าสิบเจ็ด นะครับ Killer จากทาง ASRock นะครับก็สำหรับคนที่จะติดตั้งเมนบอร์ดที่เล็กกว่า เอ ที เอ็กซ์ ลงไปเนี่ยสบายมากเลยเพราะว่าตัวนี้เต็มที่ก็คือ เอ ที เอ็กซ์ เหมือนอย่างตัวนี้นะฮะ ทีนี้นะฮะในส่วนของการ์ดจอนะครับการ์ดจอก็แน่นอนนะครับเราก็จัดซีรีส์เกมมาให้อย่างเต็มพิกัดนะครับก็เดี๋ยวจะวัดให้ดูว่า รองรับการ์ดจอเนี่ยความยาวเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นสล็อตบนของตัวนี้เนี่ยนะครับการ์ดตัวนี้มีความยาวประมาณยี่สิบเก้าเซนนะครับคุณสามารถติดตั้งการ์ดได้ยาวเต็มที่ถึงหน้าเคสเลยประมาณสักสี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะฮะถ้าใครที่ใช้การ์ดหลายๆใบนะครับต้องคำนึงนิดนึงเพราะว่าด้านล่างมันจะติดตรงในส่วนของ บริเวณของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะครับจะมีพื้นที่ให้แค่ประมาณยี่สิบเก้าเซนเท่านั้น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเซนเท่านั้นมันจะแลดูอึดอัดนิดหน่อยนะครับถ้าใครใช้การ์ดตัวเดียวแบบนี้ยาวๆก็เต็มที่เลยหายห่วงเลยนะครับพื้นที่ของการติดตั้ง power supply นะครับไซส์ขนาดปกติทั่วไปสบายมากไซส์ยาวๆก็ยังมีพื้นที่เหลือให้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 ได้วางกันนะครับนะครับก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างเคสที่เราทำการประกอบติดตั้งอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็แลดูสวยนะครับแลดูแน่นๆแลดูเต็มๆนะครับกับเคสที่มันว่างเปล่าอย่างเงี้ยมันก็แลดูโล่งๆนิดนึงนะครับก็แน่นอนแหละเคสเขาออกแบบมาให้เราติดตั้งอุปกรณ์ เมนบอร์ดการ์ดจอที่เกี่ยวกับ Computer นะครับลองคุณเอาเตารีดเอากระทะมาใส่มันก็ไม่สวยหรอกผมว่านะอันนี้ผมผมคิดอย่างนั้นนะคุณคิดอย่างผมป่ะนะเออ <laughs> นะครับคิดอะไรแปลกๆนะฮะก็ สำหรับคนที่กำลังมองหาเคสขนาด mid tower นะครับ middle tower ขนาดกลางๆแล้วก็เล่นเกมสบายๆอยู่บ้านนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มากก็สามารถลองหาดูกันได้เพราะว่ามันมีสองดีไซน์นะครับจริงๆมีสามดีไซน์นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวศูนย์หนึ่งมาให้เนี่ย เราก็จะรีบ unbox ให้แฟนๆได้ดูกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณทาง Corsair ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายได้แล้วนะครับวันนี้ ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ